อยู่บ้านตกงานว่างงาน หรือมีงานประจำอยากมีรายได้เสริมหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน ต้องดูคลิปนี้ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ เวลา 18 นาฬิกาตรงเป๊ะเลยนะครับ ของวันที่ 22 สิงหาคม ก็ใกล้ สิ้นเดือนเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็อยากจะบอกว่าวันนี้ผมเองนะครับ ได้มีโอกาสรู้จักกับ แอปพลิเคชันดีๆนะแล้วก็อยากจะมาเล่าให้ฟัง เพียงแค่เราอยู่บ้าน แล้วก็อยากมีรายได้ ใครก็แล้วแต่ครับทำได้ทุกคน นะทำได้ทุกคนและที่สำคัญนะครับ เขายังมีสินค้ามาให้เราใช้ฟรีๆอีกมูลค่าประมาณ 2,000 บาท แค่ลงทะเบียน นะแค่ลงทะเบียน ก็สามารถที่จะเรียนรู้ แล้วก็เริ่มต้นธุรกิจได้ทันทีนะครับ นี่คือสิ่งที่กำลังจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ฉะนั้นนะครับอยากจะบอกว่า ไม่ว่าเรานะครับกำลังอยากที่จะ มีชีวิตใหม่ อยากจะเริ่มต้นกับบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆ เคยทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วมันผ่านมา 5 เดือน 6 เดือนปี 2 ปี 3 ปีแล้ว ยังย่ำอยู่กับที่ยังไปไหนไม่ได้ ยังไม่มีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำแสดงว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะไม่แมทกับตัวเรา ธุรกิจทุกธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจที่ดีครับ สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเรา ขอเพียงแค่ว่าเราทำธุรกิจ แต่สิ่งหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เรานั้นไม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต หรือกลายเป็นเศรษฐีอย่างที่เขาเป็นกัน นั่นก็คือการอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม ของความคิด ที่คิดว่าที่ทำอยู่นั้นมันดีแล้ว มันใช่แล้ว มันถูกต้องแล้ว แต่แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่เลย การอยู่ในคอมฟอร์ตของตัวเองนั้น การใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสบาย แล้วก็ไม่อยากที่จะไปค้นคว้าหาอะไรเพิ่มเติม เป็นสิ่งที่เหนี่ยวรั้งเราไว้ไม่ให้เราประสบความสำเร็จ นี่คือสิ่งที่หลายๆคนนั้นประสบอยู่ และกลายเป็นปัญหา ซึ่งหลายๆคนก็ไปสร้างหนี้สิน ยิ่งทำงานก็ยิ่งมีหนี้มีสินมากขึ้นเรื่อยๆ บางคนอายุมากขึ้นมากขึ้นก็ยังมีหนี้สิน บางคนเริ่มทำงาน ตั้งแต่อายุ 20 ปี บางคนโชคดีนะครับ ได้ทำงานตั้งแต่ 20 ปี ผ่านมาแล้วนะครับ อีก 40 ปี เกษียณอายุ ก็ยังไม่มีรายได้เป็นกอบเป็นกำและยังไม่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ นี่ก็คือโอกาสที่ผมจะมาบอกให้ท่านฟังว่า จะดีไหม ถ้าวันนี้เราอยู่ที่บ้านแล้วหาอะไรทำเสริมๆเข้าไปนะครับ แค่ แชร์ แค่ดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแล้วก็แชร์ออกไป ทุกๆคนที่ลงทะเบียนแอปพลิเคชัน ก็จะสามารถ โหลดแล้วก็สั่งสินค้าแบบทดลองมาใช้ ซึ่งมูลค่าในการสั่งสินค้านั้นนะครับ ถ้าซื้อกันในท้องตลาดปัจจุบันมากถึง 2,000 บาทเลยทีเดียว และนอกเหนือจากนั้นนะครับ ยังมีสินค้าที่กำลังจะตามเข้ามาอีกเยอะแยะมากมาย มีคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยเขามาแจกสินค้ามูลค่า 990 บาท เอามาแจกให้เราฟรีๆเนี่ยเขาได้อะไร คำตอบก็คือเขาไม่ได้อะไรหรอกครับ แต่เขามีวิธีการที่หนึ่งก็คือที่ผมจะอธิบายให้ฟังก็คือว่าเฮ้ย เขาหลอกหรือเปล่าสินค้าไม่มีก็ไม่ใช่นะครับ สินค้าที่นำมาแจกนั้นเป็นสินค้าเกรดพรีเมียมตัวเดียวกันกับที่วางขายอยู่ใน Shopee Lazada ราคา 990 บาทนี่ผมยกตัวอย่าง 1 ตัวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีตัวอื่นๆด้วย ผมยกตัวอย่างคอลลาเจน แท้ที่จริงเนี่ยเขามีไฟเบอร์ให้ด้วยนะ แล้วก็มีนอกจากจะเป็นไฟเบอร์แล้วก็ยังมี เขาเรียกอะไรนะ นี่วิตามินซีเข้มข้นนะครับ มีวิตามินซีเข้มข้น มีไฟเบอร์ มันมีอะไรอีกดีท็อกนะไอไฟเบอร์ตัวเดียวกันนี่แหละ <laughs> นะครับแล้วก็มีคอลลาเจน ซึ่งเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ ใช้สิทธิ์ในการ เอาสินค้าไปใช้ฟรีได้ทุกๆคนเพียงแค่ลงทะเบียนเท่านั้นนะครับ สินค้ามูลค่า 990 บาทเนี่ยมันอยู่ในงบประมาณที่เขาใช้ในการทำโฆษณาอยู่แล้ว หมายความว่ายังไง หมายความว่าสินค้าที่เราเห็นโฆษณาทางทีวี สินค้าที่เราเห็นในโฆษณาตาม YouTube เลยต่างๆเนี่ยมีค่าใช้จ่าย ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาไปลงโฆษณาในทีวีเขาก็ต้องเสียค่าโฆษณา ถ้าอยู่ในช่วงของพีคๆหน่อยละครดังๆ หรือข่าวเนี่ยนะครับ ก็ค่าโฆษณาเนี่ยตกนาทีละ 200,000 อย่างเงี้ยนะ แล้วถ้าไปอยู่ในช่วงอื่นๆ ช่วงกลางคืนดึกๆ ซึ่งคนหลับนอนไปแล้วเนี่ยถ้าอยากถูกหน่อยก็อาจจะอยู่ที่ 3-4 หมื่นบาทต่อนาที เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาโฆษณาจะสังเกตว่าบางโฆษณาจะพูดเร็วมากแล้วปุ๊บ15 วินาทีจบ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันอยู่ในงบที่เขาจะต้องจ่าย ทีนี้เวลาที่เขาจ่ายค่าโฆษณาแล้วเนี่ยนะครับ ใครเป็นคนจ่ายค่าโฆษณา ก็ผู้บริโภคนั่นแหละครับ เป็นคนจ่ายค่าโฆษณา ฉะนั้นนะครับ ไอ้คำว่าระบบการโฆษณาในทีวีต่างๆเนี่ย แค่แอปพลิเคชันของเรานั้นไม่ได้เอาไปโฆษณาในทีวี แต่ใช้วิธีการใช้ดีแล้วบอกต่อ ทำไมถึงบอกว่าใช้ดีแล้วบอกต่อ ก็เพราะว่าสินค้าเนี่ยนะครับที่เรานำมาแจกนั้นเป็นสินค้าเกรดพรีเมียม และเป็นสินค้าที่เอาไปใช้แล้วเห็นผล คอลลาเจนเนี่ยครับทานไป 3 วัน 7 วัน 5 วัน ดีขึ้นขาวขึ้นผิวเรียบเนียนขึ้นนะครับ ใครที่เป็นฝ้าเป็นสิวเป็นกระอะไรต่างๆเนี่ยก็ดีขึ้น ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการสะสมสารพิษที่อยู่ในบริเวณร่างกายนั้น ซึ่งมันจะต้องใช้องค์ประกอบอื่นๆในการช่วยเพราะบางคนเนี่ยผู้ทานเข้าไป 7 วันยังไม่เห็นผลจะบอกให้ว่า พอไปถามจริงๆเขาบอกว่าถึงแม้ว่าอาจจะไม่เห็นพรมแดงส่งแต่ที่แน่ๆเนี่ยผิว ลื่นผิวชุ่มชื้นขึ้นผิวดีขึ้นอันนี้คือความชัดเจนขาวขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่นำมาแจกฟรี และกำลังจะบอกว่าทุกๆคนก็มีโอกาส นั้นธุรกิจที่เราทำนั้นเป็นธุรกิจที่กำลังจะบอกว่าเรียกว่าธุรกิจ Affiliate เป็นธุรกิจ Affiliate Marketing ซึ่งแน่นอนครับ Affiliate Marketing คือธุรกิจนายหน้า สินค้าเนี่ยทางบริษัทมีการจัดวางสินค้ามีระบบสต็อกสินค้ามีระบบการจัดส่งสินค้ามีระบบการดูแลระบบหลังบ้านมีการสร้างคอนเทนต์ให้มีการสอนในเรื่องของการทำเพจสร้างเพจยิง ad ต่างๆฟรีทุกอย่างสอนให้หมดจับมือทำอันนี้กรณีที่คนอยากไปขายแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับระบบของเราเนี่ยไม่ได้ต้องการที่ให้เราไปขายของ แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการ partner หรือหุ้นส่วนที่จะมาช่วยกันแจกแอปพลิเคชันตัวนี้ให้ถึงมือกับผู้บริโภคให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่คือผลตอบแทนที่กำลังจะตอบแทนท่าน ในฐานะที่ท่านเองนั้นได้เข้ามาร่วมกับเรา และถ้าท่านสนใจนะครับในการที่เข้าร่วมกับเราเพียงพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะติดต่อเข้าไปและลงทะเบียน แล้วท่านก็มีหน้าที่แค่แชร์ลิงก์ออกไป แชร์ลิงก์ออกไปวิธีการทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จไม่ยากครับเรามีระบบการเรียนการสอนซึ่งสอนกันทุกวันวันหนึ่งประมาณ 2-3 รอบ เราสอนให้ตลอด ไม่ต้องกลัวครับว่าจะไม่สำเร็จเพราะที่นี่คนที่เข้ามาส่วนใหญ่ไม่เคยมีประสบการณ์อะไรเลยและก็มีรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำหลายคนไม่เคยทำระบบออนไลน์มาก่อนหลายคนไม่เคย รู้ว่าระบบออนไลน์จะต้องทำอย่างไร แต่ทุกคนเพียงแค่เข้ามาเรียนรู้เพียงในช่วงเวลาสั้นๆก็สามารถที่จะทำรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวหรือคนรู้จักอย่างมากมายนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วอยากจะมานำเสนอบอกทุกๆท่านว่าระบบที่เป็นระบบเนี่ย มันเป็นระบบที่เจ๋งจริงๆนะครับระบบที่เจ๋งจริงๆเอาละสินค้าก็ฟรีแอปพลิเคชันก็สมัครฟรีแล้วเราก็มาเริ่มต้นในการทำธุรกิจฟรีเรียนฟรี นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ อยู่บ้าน ไม่ว่าจะทำอะไรก็ช่าง แต่ถ้ามีหนี้สินทุกข์ใจลำบากหาเงินทองไม่ได้ เรามีวิธีการเรามีพี่เลี้ยงในการที่จะช่วยสนับสนุนให้ท่านนั้นมีรายได้ ทุกวิถีทางในการที่จะทำให้ท่านมีรายได้แบบสุจริตและถูกต้องตามกฎหมาย บริษัทนี้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับฉะนั้นนะฮะคนที่จะลงทะเบียนเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องความปลอดภัยเราต้องการแค่ชื่อนามสกุลที่อยู่ แล้วก็การยืนยันว่าตัวเองนั้น มีวันเดือนปีเกิดที่ถูกต้องเพราะสิ่งที่เราต้องนำไป มอบให้ท่านนั้นในมูลค่า990 บาทเนี่ยมันมีต้นทุนที่บริษัทจะต้องเสียภาษีหรือเสียสรรพากร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจำเป็นจะต้องยื่นสรรพากร ในนามของลูกค้าที่ให้ลูกค้าเนี่ย มาซื้อสินค้าของเรา ฉะนั้นนะครับจึงต้องใช้ชื่อนามสกุล นะยังไม่ต้องใช้เลขบัตรประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการลงทะเบียนง่ายๆทำง่ายๆ ใช้เวลาประมาณนาที2นาทีก็เสร็จแล้ว นี่คือวิธีการ ที่เราจะเข้าสู่ ธุรกิจแบบง่ายที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ สิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าหากวันนี้เนี่ยนะครับ ใครก็แล้วแต่ อยากจะเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนแปลงมันต้องเริ่มต้นที่ตัวเราก่อน ไม่มีใครหรอกครับในโลกนี้ ถ้าไม่เริ่มต้นที่ตัวเรา ไม่มีใครหรอกครับที่จะไปบอกให้ท่านเนี่ย เข้าร่วมกับเราได้ สิ่งเดียวที่ท่านจะต้อง พึง แล้วก็พึงมีในตัวเองก็คือ ความปรารถนาในการที่จะหลุดพ้นจากความยากความจน หลุดพ้นจากสิ่งที่มันทำให้ชีวิตของเรานั้น มันย่ำแย่ อย่ากลัวความผิดหวัง อย่ากลัวการล้มเหลว เพราะทุกๆความผิดหวังทุกๆความล้มเหลว มันจะพาให้ท่านมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จ มันคือสะพาน มันคือเส้นทางที่ทำให้ท่านมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จแบบง่ายดาย นี่คือธุรกิจ เอาละธุรกิจของเราชื่อว่าอะไร ธุรกิจของเราชื่อว่าธุรกิจ Droprich วันนี้ต้องบอกก่อนครับว่าคนที่เข้ามาสู่ระบบ Droprich นั้น มาในหลายรูปแบบ หลายคนจำนวนมากไม่มีประสบการณ์อะไรเลยเกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์ ไม่มีเลย แต่ที่นี่เราเป็นธุรกิจที่สร้างผู้บริหาร นั่นหมายความว่าใครก็แล้วแต่ที่จะมาร่วมจอยกับเรา จะต้องมาในฐานะผู้บริหารเท่านั้น นะครับ แล้วการเป็นผู้บริหารของที่นี่ก็ง่ายดายเหลือเกิน ท่านก็เพียงแค่เข้าประชุมกับเรา ผู้บริหารต้องเข้าประชุมกับเรานะครับ อย่างน้อยๆวันละ1ชั่วโมง เรียนรู้ทักษะต่างๆที่ทางระบบจะสอนให้อย่างมีความมุ่งมั่น ทักษะที่เราจะสอนให้นั้นเป็นทักษะที่ล้วนมาจากผู้สำเร็จที่มีรายได้มากกว่า100 ล้าน นี่คือสิ่งที่ เราเตรียมไว้ให้ทุกๆคน ครับ ก็หวังอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้เรียนนำเสนอนั้นจะเป็นสิ่งที่เปิดโอกาสให้กับทุกๆคนนะ เพราะฉะนั้นนะครับต้องเล่าให้ฟังว่าโอเค เมื่อวานนี้ก็ได้เข้าไปเรียนแล้วก็มี คนที่ขึ้นมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการรับรายได้ค่อนข้างเยอะมาก ก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะทำคลิปเป็นคลิปนะแทนที่ผมจะมาไลฟ์แบบนี้ ผมจะไลฟ์คลิปสดที่ไปสัมภาษณ์ผู้คนที่เข้ามาร่วมธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จในระยะเวลาสั้นคำว่าความสำเร็จในระยะเวลาสั้นหมายถึงว่ามันอยู่ในจุดที่เขาคุ้มทุนหรือจุดอยู่ในจุดที่เขาอยู่ได้โดยที่เขา ไม่ต้องเดือดร้อนในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มีรายได้วันละ 2-3 พัน 3,000 4,000 5,000 ต่อวัน รายได้ 6,000 รายได้10,000 กว่าบาทต่อวัน บางคนสูงสุดตอนนี้นะครับอยู่ที่รายได้ 100,000 บาทต่อวัน นะไล่ลงมา 100,000 70,000 80,000 30,000 20,000 ต่อวัน ฟังชัดๆนะครับต่อวัน ฉะนั้นนะครับคนที่มีรายได้เยอะๆส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์มาก่อนเลย เรามั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์สินค้าที่ส่งมอบให้กับลูกค้า ในคุณภาพที่ถือว่าเหนือชั้น ในคุณภาพที่ถือว่าสุดยอด ไม่แพ้กับแบรนด์อื่นๆ ฉะนั้นนะครับเมื่อสินค้าตอบโจทย์ ระบบก็จะมาจัดแจงให้ท่านนั้นมีรายได้ อย่างง่ายๆ นี่คือสิ่งที่เรากำลังนำเสนอให้กับทุกๆคนนะครับ ฉะนั้นนะครับ ธุรกิจ Affiliate Marketing คือธุรกิจ นายหน้า ซึ่งจะทำให้เรานั้นสามารถมีรายได้จากการแค่แชร์ลิงก์เท่านั้น เวลาที่เราแชร์ลิงก์ไปที่ไหนก็ช่าง เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีคนดาวน์โหลดลิงก์และเข้าไปดูสินค้า เอาไปเอาสินค้าฟรีไปใช้ แล้วเมื่อสินค้ามันเห็นผลตอบโจทย์ เขากลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่ง โดยซื้อผ่านระบบไม่ต้องผ่านเราและเราไม่รู้จักกัน สมมติว่าเราไม่รู้จักกันนะครับ เมื่อมีคนซื้อสินค้าทุกครั้งที่มีคนซื้อสินค้า ระบบจะทำการจัดส่งกำไรส่วนต่างให้กับผู้บริหารทุกๆคน ที่มาเป็นผู้บริหารร่วมกันในการที่จัดส่ง แอปพลิเคชันตัวนี้ให้กับผู้คน มันสามารถช่วยทำให้คนที่อยากได้สินค้าคุณภาพดีๆเนี่ยสามารถรู้จักกับแอปพลิเคชันและสั่งสินค้าในเกรดพรีเมียมได้ และเราในฐานะที่เป็นคนที่ เขาเรียกว่าค่าสอนทีมงานหรือ ค่าแนะนำแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมีโอกาสรับรายได้แบบนี้ตลอดชีวิต ทุกครั้งที่เขามีการซื้อ รายได้จะเข้ามา auto เลยครับแต่เมื่อรายได้เข้ามา auto แล้วนะครับ เวลามีรายได้ถึงจุดจุดหนึ่งที่บริษัทกำหนดเช่นเขากำหนดไว้500 บาท ก็สามารถที่จะถอนเข้าบัญชีได้ใช้เวลาไม่เกิน 10 วินาที นะเพราะฉะนั้นนะครับ นี่คือนวัตกรรมของการเงินและการสร้างรายได้แบบสมบูรณ์แบบจริงๆที่ ใครๆก็ทำได้ง่ายๆนะ โอเคครับผมก็อยากจะบอกว่าเอ้ยแล้วคนที่มีรายได้เยอะๆเนี่ยปัจจุบันมีรายได้เยอะแค่ไหนทำรายได้มา มากน้อยแค่ไหน จริงๆเนี่ยผมก็อยากจะให้ท่านได้ดูนะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเปิดได้ไหมเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับลองดูก่อนว่าเปิดได้ไหมถ้าเปิดได้ก็ เดี๋ยวไปดูกัน ฉะนั้นนะครับ สิ่งที่เราอยากจะเรียนนำเสนอทุกๆท่านนะครับ ก็เพียงแค่ว่าอยากให้ท่านนั้นมีโอกาสได้รู้จักกับธุรกิจที่ถือว่าเป็นธุรกิจ ในแนวใหม่ในยุคใหม่ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับทุกๆท่านอย่างรวดเร็วแบบทันใจมาก คือมันได้เงินง่ายๆครับมันได้เงินง่ายมากนะแค่แชร์ลิงก์อย่างเดียวนะครับแชร์ลิงก์ไม่ต้องขายใครนะ คนส่วนใหญ่เนี่ยที่สมัครเข้ามาในระบบนะครับ เป็นคนที่ไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันไม่รู้จักกันด้วยซ้ำไป แต่ด้วยตัวระบบนะครับที่ทำให้พวกเรานั้นสามารถสร้างรายได้แบบง่ายๆ มันก็เลยทำให้เรานั้นมีรายได้เข้ากระเป๋าแบบชนิดที่เรียกว่าบางคนเนี่ยตกตะลึงเลยทีเดียว บางคนนะครับ ทำงานอย่างยกตัวอย่างเช่นครูแนนชื่อครูแนนนะครับครูแนนเนี่ยทำงานเป็นผู้ช่วยครูเนี่ยมา4 ปีรับรายได้เดือนละ 9,000 บาท 4 ปีเต็มๆนะครับถามว่าเงินพอใช้ไหมบอกไม่เคยพอใช้เลย ไม่เคยพอใช้เลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่ครูแนนนะครับ มารู้จักกับระบบนี้แล้วเข้าเรียนรู้ ทักษะแค่เรียนแล้วก็ไปแชร์ข้อมูลนะครับให้กับผู้คนกลายเป็นว่ามีผู้คนหลายคนสนใจและเข้ามาเรียนรู้แบบนี้ครับทุกๆวันพอเข้ามาเรียนรู้แบบนี้ทุกๆวันปั๊บทำให้ครูแนนในเวลาเพียงแค่3 เดือนปัจจุบันนี้มีรายได้เกิน 300,000 บาทไปแล้ว แล้วครูแนนก็ได้ตัดสินใจนะครับที่จะทำธุรกิจ เกี่ยวกับ ธุรกิจ Droprich เนี่ย เขาเรียกว่าทำแบบ full time นะครับก็ยื่นใบลาออกจากการเป็นผู้ช่วยครูและตอนนี้นะครับครูแนนเองนะครับก็ล่าสุดเนี่ยมีรายได้มากขึ้นแล้วก็ไปจองรถเบนซ์นะไปจองรถเบนซ์ น่าจะจองเรียบร้อยแล้วนะครับและยังมีหลายคนนะครับที่ตัดสินใจนะครับที่เข้าร่วมธุรกิจแล้วก็ ไปจองรถกันสนุกสนานในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าจะมีคนจำนวนมากไปจองรถ กับธุรกิจนี้นะครับนี่คือความหวังของผู้คนจริงๆนะครับที่จะทำให้พวกเรานั้นมีโอกาสในการที่จะ รับรายได้แบบง่ายๆ นะครับรับรายได้แบบง่าย เอาละครับตอนนี้ผมเองเนี่ยก็ ไม่สามารถเปิดจอให้ท่านเห็นได้ว่าการเข้าระบบอะไรเป็นยังไงแต่น่าจะเป็นการที่ผม อัปเกรดคอมพิวเตอร์นะฮะแล้วก็ยังไม่ได้อัปเกรดสมบูรณ์นะครับก็ไม่เป็นไรอ่ะก็เล่าสู่กันฟังแบบนี้ฉะนั้นนะครับคนที่อยากจะประสบความสำเร็จย้ำอีกครั้งนะครับ เวลาที่เข้ามาแล้วนะฮะ คนที่เข้ามาแล้วมีโอกาสทุกๆท่านนะครับมีโอกาสใครที่ชมอยู่ตอนนี้มีโอกาสทุกท่านนะครับแค่ลงทะเบียน และทำเรื่องขอรับ สินค้าทดลองนะครับซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 2,000 บาทฟรีเอาไปใช้ฟรีๆนะใช้ฟรีๆต้องบอกก่อนว่า คุณภาพเนี่ยเปี่ยมล้นไปด้วย เขาเรียกว่า สารสกัดต่างๆที่มาจากธรรมชาติและมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายจริงๆนี่คือสิ่งที่จะเอาไปมอบและนำเสนอในขณะเดียวกันนะครับคนที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเราแล้วท่านคือ business owner ก็คือเจ้าของกิจการนะครับเป็น business owner ตอนนี้เราต้องการผู้คนจำนวนมากที่จะมาร่วม หุ้นถือหุ้นกับเรานะครับเป็นเจ้าของร่วมกับแอปพลิเคชันของเราในการที่จะช่วยกันเอาสินค้าไปแจกซึ่งตอนนี้เนี่ยสินค้าตัว990 บาทเนี่ยนะครับที่เราสั่งเข้ามาเนี่ย100,000 ชุดเนี่ยปัจจุบันเหลือไม่เยอะแล้วจะหมดแล้วเพิ่งเข้ามาได้ประมาณ 4-5 วันนี้เองจะหมดแล้วแล้วตอนนี้ทำเรื่องสั่งไปอีก1 ล้านชุด1 ล้านชุดนะครับเพื่อให้พวกเรานั้นเอาไปแจกฟรีเอาไปแจกครับ ไม่ต้องสนใจครับว่าคนที่ได้รับสินค้าไปนั้น เขาจะสนใจที่จะมาเป็นหุ้นส่วนหรือเป็น partner กับระบบหรือไม่ ไม่ได้แคร์ตรงนั้นเลยนะครับ คือไม่ได้แคร์ตรงนั้นว่าเขาจะ เอาไปเขาจะทำธุรกิจหรือไม่ทำธุรกิจ แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือเราอยากให้สินค้าของเรานั้นไปถึงมือของ คนไทยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นพม่ากัมพูชาเวียดนามลาว นะครับที่จะเปิดพร้อมกันใน 4 ประเทศเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยทางกัมพูชาเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเริ่มส่งสินค้าได้แล้ว แต่ทางลาวเนี่ยเดี๋ยวรอสัก 2-3 วันนะรอฟังข่าวดูอีกทีนะครับ ในขณะที่เวียดนามเนี่ยก็คงอาจจะต้องผ่านกัมพูชา ซึ่งตอนนี้แน่นอนครับการทำธุรกิจอาจจะติดขัดอยู่บ้าง แต่ต่อไปนะครับหลังจากที่ระบบเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วก็โควิดเนี่ยมัน drop ลง เราจะมีโกดังเราจะมีสต็อกอยู่ที่ประเทศต่างๆนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับที่ข่าวดีมากๆเลยก็คือประเทศจีนนะครับ ได้สนใจที่จะนำแอปพลิเคชันของเรานั้นเข้าไป ทำตลาดได้ที่ประเทศจีนด้วย ฉะนั้นนะครับ user ที่เราเนี่ยสามารถที่จะส่งต่อไปให้ทุกๆคนได้นะครับในสำหรับคนที่เป็น business owner หรือเป็น partner กับเราแล้ว ฉะนั้นนะครับสามารถที่จะเอาลิงก์นะครับไปแชร์ให้กับเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวพม่ากัมพูชา เวียดนาม หรือประเทศจีน หรือสิงคโปร์อินโดนีเซีย สามารถที่จะเอาลิงก์เหล่านี้ไปแชร์ให้ทุกคนได้หมดเลย และเราก็มีสิทธิ์ที่จะรับรายได้ทันทีที่เขาใช้สินค้าฟรีแล้วติดใจกลับมาซื้ออีก แอปพลิเคชันของเราคืออะไร มันก็คือแอปพลิเคชันที่เหมือนกับรุ่นพี่อะครับ Lazada Shopee นะที่เขามีอยู่ตอนนี้ ฉะนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee เนี่ยเขามีอะไร เราก็จะมีแบบนั้น ในขณะเดียวกันนะครับ เรามีเหนือกว่านั้นอีก นั่นก็คือคนที่เป็น Business Owner นะครับ กับระบบของเราเนี่ยสามารถที่จะ ไลฟ์สดแบบนี้นะครับ ผ่านระบบออกไปสู่สื่อต่างๆได้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะสร้างห้องประชุมแชทอะไรต่างๆ ได้ด้วย แล้วก็ทุกคนก็จะเป็นเจ้าของร้านค้าออนไลน์ไปในตัว ซึ่งสามารถที่จะเอาร้านค้าออนไลน์เนี่ยไปวางตรงไหนเผื่อมีคนสนใจอยากจะซื้อก็ให้เขาซื้อครับ แต่สิ่งที่เราอยากจะเชิญชวนก็คือ เราไม่ต้องการขายใคร เราต้องการแค่เป็นเจ้าของร้านค้า แล้วก็ เราต้องการสร้าง user ที่จะไปช่วยกัน กระจายแอปพลิเคชันตัวนี้ให้ไปถึงมือผู้บริโภคให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าคนที่เข้ามาเป็น business owner แล้วเนี่ยนะครับ เวลาที่เขาซื้อรับประทาน อาหารเสริมหรือเครื่องสำอางหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะใช้นะครับ ซึ่งต่อไปจะมีเป็นพันเป็นหมื่นชิ้นเนี่ย เขาจะได้ส่วนลดสูงถึง 50% 50% เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่สมัคร แล้วเขาไม่สนใจที่จะเป็น business owner หรือไม่ต้องการที่เป็น partner แต่ต้องการเป็นแค่ลูกค้าธรรมดาเหมือนกับสมัคร Lazada Shopee ธรรมดา ไม่ได้เป็นเจ้าของ ไม่ได้มีความเป็นเจ้าของ ทันทีที่เขาซื้อสินค้า เราจะรับกำไรส่วนต่างจากการสั่งซื้อสินค้าของลูกค้ารายนั้น ทันทีนะครับ 50-70% นี่คือสิ่งที่เราจะได้ทันที และรายได้นั้นก็สามารถถอนได้ทันทีเหมือนกัน นี่คือ โอกาสทองของทุกๆคนนะที่เอามาเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็เอามาเล่าตรงนี้ก่อนนะครับ คนที่สนใจอยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะเริ่มต้นก็ลองดูครับ ลองลงทะเบียนดู ไม่ได้เสียหลายอะไรนะ ไม่เสียหายอะไร ลงทะเบียนแล้วไม่อยากได้ของฟรีก็ไม่เป็นไร อยากเห็นแค่หน้าตาระบบ ลงทะเบียนแล้วเอาของฟรีไปใช้ แล้วก็เลิกกันไปเลยนะ ไม่เป็นไรนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือ ผมอยากให้ทุกท่านนั้นได้มีโอกาสลงทะเบียน และหลังจากลงทะเบียนแล้วภายในกรอบลงทะเบียนนะครับ ก็จะมีลิงก์อยู่ลิงก์หนึ่งพอท่านกดเข้าไปปั๊บเนี่ยท่านสามารถเข้าไปเรียนรู้กับระบบกับเจ้าของระบบ จะได้ไปเจอกับเจ้าของเนี่ยเป็นใครนะสินค้าจะส่งยังไงแล้วมีใครบ้างนะครับที่เข้ามาทำธุรกิจแล้วมีรายได้ ฉะนั้นอย่าลืมนะครับว่า อยู่บ้าน work from home หรือ มีหนี้สินอยากปลดหนี้ ปรึกษาเราครับ พิมพ์คำว่าสนใจ สมัครฟรีไม่ต้องจ่ายใช้ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็อยากจะให้ท่านนะครับ ได้ลองนะเข้ามาสัมผัสกับการเรียนรู้ตรงนี้ก่อนนะมาเรียนรู้ไปด้วยกันและประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ โอกาสทองแบบนี้มาถึงมือแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าให้โอกาสสูญหายไปพร้อมกับกาลเวลา นั้น สนใจพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาครับ แล้วเราก็จะไปเรียนรู้ในระบบที่สามารถสร้างรายได้ให้กับ ผู้คน อย่างมากมาย เริ่มต้นด้วยคำว่าฟรี แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาเดียวกันประมาณ 18 นาฬิกา ตรงของทุกๆวัน ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการที่ผมได้รู้จักกับธุรกิจที่เขาเรียกกันว่าธุรกิจ Affiliate Marketing นะ ซึ่งผมเองเนี่ยต้องการอยากจะสร้าง นะครับ Marketer นักการตลาดเยอะๆนะครับที่จะมาช่วยกันนะครับที่มาช่วยกัน แจกเรามีหน้าที่อย่างเดียวครับ แจก แจกแล้วก็แจก แจก App แล้วก็แจกของใช้ฟรีๆมูลค่า 2,000 บาท ทุกๆคนมีโอกาสนะครับ 1 คน 1 สิทธิ์เท่านั้นในประชากรไทยตอนนี้ปัจจุบันนี้มีแล้ว 700,000 คนนะ แต่เดี๋ยวจะบอกว่าไม่มีคนสมัคร สมัครมาแล้ว 700,000 คนนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับประชากรไทย ที่พร้อมและสามารถที่จะทำเดินธุรกิจได้เนี่ยมีประมาณ 45 ล้าน user นะครับ นับจากคนที่อายุ 18 ปีขึ้นไป 45 ล้าน user ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตอนนี้มีเพิ่งมีแค่ 700,000 นะอย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยออกไปจากมือนะครับ ใครที่มี user เยอะ คนนั้นย่อมได้เปรียบแน่นอนครับ ส่วนเรื่องของรายได้อะไรต่างๆเนี่ย หลังจากลงทะเบียนแล้วนะครับ ผมจะมีกลุ่มเรียนกลุ่มสอน ว่าเอ้ยได้ยังไงได้เงินยังไงทำไมได้เงินทำไมคนนั้นถึงได้หลักล้านคนนั้นได้หลักแสนทำไมทำงานแค่ไม่กี่วันได้เงิน 50,000 70,000 อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มาเรียนรู้กันนะครับ อย่ายอมแพ้นะสาวลาว น้องกีตาร์เริ่มมาแค่ 38 วันรับไป1ล้าน1ล้านกว่าบาทล้านกว่าบาทแล้วนะครับ ทุกวันนี้น้องกีตาร์มีรายได้เฉลี่ยวันละประมาณขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 35,000 จนถึง 60,000 70,000 บาทต่อวัน เพราะฉะนั้นนะครับ อย่ายอมแพ้เด็ดขาดนะครับโอเคพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย